กูบอกเดี๋ยวซื้อกาแฟกินก็ได้ ไม่ต้องดริปหรอก
เป็นไงล่ะ
ร้านกาแฟปิด
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เดอะอะไรวะ
โลโก้ค่ะ
The Loco สุพรรณนะ แต่มัน จะเป็นเหมือนโซนรอยต่อระหว่างสุพรรณกับกาญหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ พอดีเรามี ทริปพิเศษที่จะต้องมาทำคอนเทนต์โปรเจกต์อะไรบางอย่าง <laughs> เดี๋ยวค่อยบอกว่าทำอะไร หาอะไรกินก่อนเพิ่งมาถึง วันนี้มีลูกค้า
คนเดียว
แค่เรา
<laughs> เหมา
<laughs> มาคู่เดียวคนเดียว แล้วก็ ร้านกาแฟ พอดีปิด เขาบอกว่า พนักงานต้องไปงานศพก็เลยต้องปิด
แล้วเราก็ไม่ได้เอาที่ดริปกาแฟมาด้วย
เราไม่ได้เอาที่ดริปกาแฟมา ชีวิต
แต่ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้
เรามีเบียร์10กระป๋อง
แต่เราซื้อเบียร์มา10กระป๋อง ก็น่าจะทดแทนการดริปกาแฟได้ทุย ไม่ได้ช่วยตื่นอะไรเลยกู ก็เดี๋ยว คือจริงโจทย์วันนี้ของเราคือไอ้มาครั้งนี้ก็คือเราจะต้องมาถ่าย พรีเวดดิ้ง พอดีเราจะแต่งงาน วันที่ 28 นี้
อีก4วัน
เราก็ ยังไม่มีรูปพรีเวดดิ้งแล้วก็เป็นช่างภาพเองก็ เอาวะ ถ่ายเองตั้งกล้องถ่ายเอง เป็นโจทย์ว่ามาทำคอนเทนต์ถ่ายพรีเวดดิ้งตัวเองกัน
อืม
ว่า จะรอดไหม
รอดอยู่แล้ว
จะได้รูปดีๆไปตั้งหน้างาน ไหมนั่นแหละ เดี๋ยว
ตั้งหน้างาน <laughs> เออมันใช้คำว่าอะไร
ก็ตั้งหน้างานก็รูปหน้างานก็ถูกแล้วไม่แหมแล้วอย่าไปคิดเชิงอื่นดิ ก็เดี๋ยวมาดูอะจะดู ไปสังเกต location ก่อนว่าจะถ่ายมุมไหนยังไงแต่สวยแต่แค่ ช่วงนี้มันฝุ่น PM มันเยอะมันก็อาจจะแบบ วิวไม่ได้สวยมากฟ้าไม่สวยมาก แต่ก็ว่างแค่เนี้ยก็ต้องมาวันนี้แหละทำอะไรไม่ได้ โอเค
แต่ก็ทั้งหมดนี้เป็นของเราหมด ถ่ายได้ทุกมุม เพราะไม่มีลูกค้าคนอื่น
ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะรำคาญนะ
<laughs>
โอเค โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ห้องพักของ The Loco แล้วครับ เป็น เราเลือกห้องพักที่เป็น โบกี้รถไฟ ก็เดี๋ยว ต่อไปก็ จะทำการ เปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเซตกล้องถ่ายพรีเวดดิ้งกันเอง ดูซิมันจะรอดไหมว่ามันจะถ่ายกันเอง ถ่ายคนเดียว ตั้งกล้องเองถ่ายเองมันจะดีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ตอนนี้เรา แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เจ้าสาวไปยืน รออยู่ตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายด้วยA7R4 นะครับ 50 1.2 แล้วก็ เราจะซิงค์ ผ่าน โปรแกรม รีโมทนะครับ Image นะครับของ Sony ก็เราจะใช้วิธีถ่ายกันแบบนี้เป็นรีโมทเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะถ่ายรอดหรือไม่รอดนะครับ โอเค หันมามองกล้อง
เหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ โอ้ ไงเจ้าสาว วันนี้ตั้งกล้องถ่ายกันเอง
ไม่รู้ว่าจะได้กี่รูป
เพิ่งได้ไปสองมุมเอง
หมาก็มากวน
หมากวนด้วย แล้วก็โอ้ยถ่ายผ่านแอปก็เดี๋ยว อันนี้เพิ่งไป2มุม น่าจะได้ไม่กี่มุมหรอก เพราะเราไม่ได้เน้นเอารูปไปใช้เยอะ เน้นแค่พอแบบมีตั้งในงานอะไรแบบนั้น
มีพอกรุบกริบ
ก็ เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆ ยี่ อันนี้ก็ ช่วง กี่โมงแล้วเนี่ย
6 โมงพระอาทิตย์ตก
6โมงพระอาทิตย์ตก วิวสวยมากจริงๆ
นี่สวยมากจริงตอนเย็นอะ
ถ้าเป็นช่วงแบบ
หน้าหนาว
หน้าหนาวนั้นน่าจะแบบ คือช่วงนี้มันเริ่มนั่นแหละ เห็นแล้ว
ไฟ
มันเริ่มเผากันแล้ว เผาอ้อย
อืม
พวกเผาอ้อยเผาอะไรเงี้ย เผากันแล้วอะ ก็คือแบบ มีแต่หมอกฝุ่นทั้งนั้นเลย แต่ก็จริงๆ ถ้าเป็นช่วงหน้า โอ้โหโอ้ยเพื่อนมึงมา <laughs> จะเป็นพวกช่วงหน้าหนาวที่นี่น่าจะสวยเลย
เขาอยากออกกล้องแหละเธอ
นะ นี่อันนี้เป็นสะพาน นี่ ริมน้ำ สวย เป็นสถานที่ที่สวยเลยแหละ นี่เห็นไหม เขาแต่ฝั่งนู้นเขากำลังเริ่มเผากันแล้ว เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น
โอ้เผาเยอะอะ
กันนะปรับ speed shutter หน่อย เห็นควันไหม เขาเริ่มเผากันแล้วฝั่งนู้นนะ แต่จริงๆวิวมันสวยมาก ถ้าเป็นหน้าหนาวมา กางเต็นท์อะไรกันอะดีเลยแหละ จบไปแล้วพรีเวดดิ้ง <laughs> จบแล้ว
<laughs> จบแล้วเหรอ มาจบแล้วเหรอ
คือ เอาจริงนะ จ้างเถอะ ไอ้ทดลองวันนี้ก็แบบ จ้างไปเถอะครับ อย่าไปฝืนโชคชะตาเลย จ้างมืออาชีพ จ้างช่างภาพจริงๆถ่ายไปเถอะ
เนี่ยหาทำ
อย่าหาทำ โอ้โห
เหนื่อยเปล่า
เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ ตั้
เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้อะไร
งกล้อง วิ่ง แล้วก็กลับมาตั้งกล้อง โฟกัส กดในแอปตั้งเวลาวิ่งกลับไปเป็นในแบบ โอ้โห สุดท้ายมันก็ได้แค่ รูปที่เป็นมุมแบบ ทั่วไปธรรมดาธรรมดานะ จริงๆมันมีถ้าเป็นในลักษณะถ้าเราถ่ายภาพแบบมีช่างภาพอะ คือมันจะมีมุมกดมุมเสยมุมอะไรอีก ซึ่งมันถ่ายต่อเนื่องแล้วมันทันกับช่วงเวลา ของแสงของเวลา อย่างนี้คือมันเหมือนมันไม่ทันอะ ต้องวิ่งไปวิ่งมาสุดท้ายคิดมุมเองเป็นแบบเอง มันเลย มันถามว่ามันได้รูปไหมมันได้นะแต่แค่ มันได้แบบ จ้างดีกว่า จริงๆ จ้างช่างภาพมาถ่ายดีกว่า <laughs> เออ เหนื่อย